สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Saruta Payakorn โดยใน EP ที่ 1 นี้จะทำขึ้นสำหรับท่านที่เกิดตามวันที่ 1-7 ของเดือน คำทำนายเป็นเพียงภาพรวมของคนที่เกิดแต่ละวันเท่านั้น ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คนที่เกิดวันที่ 1 เป็นคนรักเสรี กล้าหาญ ไม่ก้มหัวให้ใคร เป็นคนมุทะลุกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองจนเกือบจะเรียกได้เลยว่าดื้อรั้น พอใจที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และก็ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับตัว ด้วยความว่ามีอารมณ์รุนแรง กระด้าง แข็งก้าว คิดอย่างไรไปก็พูดไปอย่างนั้น ไม่กลัวว่าจะพูดอะไรออกไป และเมื่อจำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับสิ่งที่ว่าถูกต้องแล้ว คนที่เกิดวันที่ 1 ก็จะทุ่มเททุกอย่าง คนที่เกิดวันที่ 1 จะกำหนดเป้าหมายชีวิตไว้สูงสุด ตั้งใจแสวงหาความเป็นเลิศแก่ชีวิตในทุกด้าน แต่จะไม่ยอมบอกหรือแม้แต่แสดงออกให้คนอื่นรู้ว่ากำลังประสบอะไร เป็นคนมีเพื่อนสนิทแต่มักจะหยิ่งเกินกว่าที่จะบอกให้เพื่อนสนิทรู้ว่ากำลังเผชิญปัญหาหรือความผิดหวัง คนที่จะเอาชนะคนที่เกิดวันที่ 1 ได้ก็คือต้องเป็นคนมีนิสัยเหมือนกัน ถ้าได้คบกับคนนิสัยเหมือนกันแล้ว เวลาทั้งหมดที่มีอยู่จะยกให้เพื่อนคนนั้นจนหมดสิ้น แต่กระนั้นก็ตามยังไม่ยอมบอกให้เพื่อนสนิทคนนั้นรับรู้ถึงปัญหาหรือความคิดที่แท้จริงของตัวเองอยู่ดี คนที่เกิดวันที่ 1 จะหลงรักคนง่ายและก็รักอย่างลึกซึ้งด้วย แต่ความรักก็เป็นเป้าหมายที่คนที่เกิดวันที่ 1 ชอบปกปิด ดังนั้นความรักจึงเป็นเพียงความลึกซึ้งที่เก็บไว้ในใจเท่านั้น ความที่ชอบอิสระและก็ไม่ชอบง้อใคร ชีวิตส่วนใหญ่จึงมักจะชินอยู่กับคนเดียว เหงาเหงาแต่ทรนง คนอื่นมักมองว่าไม่มีน้ำใจ เอาแต่ใจตัวเอง ดื้อ แล้วก็ขี้อิจฉา คนที่เกิดวันที่ 2 เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีความมานะอุตสาหะ เป็นคนให้ความสำคัญกับเพื่อนมากที่สุด ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไร จะมักคิดถึงเพื่อนก่อนเสมอ แล้วก็มักจะทำอะไรไปโดยไม่ปรึกษาเพื่อนเลย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนฉลาดเฉียบแหลมมองการไกล เห็นประโยชน์ระยะยาว คนที่เกิดวันที่ 2 ไม่ใช่คนโลเล ต้องคอยทำตามเพื่อน แต่เป็นคนที่ต้องการเพื่อนแล้วก็คนรัก คนที่เกิดวันที่ 2 เป็นคนฉลาด สามารถที่จะหยิบฉวยจากคำแนะนำหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์ของเพื่อน นำมาผสมผสานให้เกิดผลดีแก่งานเต็มที่ เวลาทำงานจะคิดแต่เพียงว่าเพื่อนคนใดจะได้ประโยชน์อันใดบ้าง แทนที่จะคิดถึงตัวเองก่อน คนที่มีเพื่อนเกิดวันที่สองจึงมักได้การเกื้อกูลเป็นอย่างดี โดยปกติแล้วเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานไม่ชอบขัดใจใคร แล้วก็พร้อมที่จะคบหาผู้คน เพราะอยากมีเพื่อนมากอยู่แล้ว แต่มีข้อเสียก็คืออารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่าย ใครทำอะไรขัดใจไม่ได้เลย จะเกิดความรู้สึกน้อยใจ โกรธวู่วามขึ้นมาทันที เมื่อเวลามีอารมณ์ดีก็จะเข้าเคลียร์เหมือนแมวเชื่องเชื่อง แต่ถ้าใครทำผิดใจแล้วก็จะกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายขึ้นมาทันที เพื่อนๆของคนเกิดวันที่สองมักจะพากันห่างๆหรือระวังเมื่ออยู่ใกล้ เพราะกลัวอารมณ์แปรปรวน จุดอ่อนนี้เองที่ทำให้คนเกิดวันที่สองมีเพื่อนน้อยลงกว่าที่ควร ความดีที่ทำให้เพื่อนก็มักจะลดค่าลงด้วยเพราะความเจ้าอารมณ์ของตัวเองด้วย สิ่งที่คนเกิดวันที่สองกลัวมากที่สุดก็คือความเหงา ความว้าเหว่ การอยู่คนเดียว คิดคนเดียว ทำคนเดียว บางทีแม้อยู่ท่ามกลางเพื่อนก็แอบคิดไปว่าเพื่อนไม่ให้ความสนใจ ถ้าเพื่อนของท่านเกิดวันที่สองก็อย่าแปลกใจไปเลย ถ้าเห็นว่าเพื่อนงอนเก่งขี้หึง แล้วก็บางทีก็เจ้าอารมณ์และนั่นก็คือเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาหรือเธอก็เป็นเพื่อนที่รักท่านมาก เพราะคนที่เกิดวันที่สองชอบคบคนวนเวียนอยู่กับเพื่อนเท่านั้น คนที่เกิดวันที่สามเป็นคนเฉลียวฉลาดมีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดของคนที่เกิดวันนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง และหากใครทำตามความคิดนั้นก็จะพบความสำเร็จในการสรรสร้างสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่เกิดวันที่3เป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนา เหมาะมากสำหรับงานในตำแหน่งฝ่ายวางแผนและก็พัฒนา นอกจากจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังมักคาดคะเนเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำ ทั้งนี้ไม่ใช่อาศัยโหราศาสตร์ แต่ว่าอาศัยความใฝ่รู้แล้วก็ดวงปัญญาอันแจ่มใสมากกว่า คนที่เกิดวันที่3มีเสน่ห์อยู่ที่การเปิดเผย มีความคิดเห็นอย่างไรก็พูดออกมาอย่างนั้น ไม่เคยเกรงว่าคนที่ได้ฟังจะมีความรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง ถ้าเห็นว่าสิ่งไหนไม่ถูกต้องไม่ถูกใจก็จะพูดไปตามความรู้สึก ซึ่งบางครั้งบ่อยครั้งก็พูดแรงเกินไปแล้วก็แสดงกริยาไม่ชอบใจออกมาให้เห็นเลยทีเดียว สิ่งที่คนเกิดวันที่3ชอบมากที่สุดก็คือการได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนสนิทมิตรสหาย ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างเต็มที่แล้วก็ตรงไปตรงมา จะเห็นว่าคนที่เกิดวันนี้พูดแต่เรื่องจริงจังไม่มีเรื่องโรแมนติกก็ว่าได้ แต่ที่จริงแล้วคนเกิดวันที่3เป็นคนชอบความงามตามธรรมชาติ แล้วก็ความแปลกใหม่ ถ้าท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่3ก็ไม่ควรจะพาเขาไปเที่ยวที่เก่าๆ ไม่ควรจะสั่งอาหารชุดเดิมๆ เพราะสิ่งเก่าๆขัดกับความคิดที่ไม่อยู่นิ่งของเขา ใครที่ชอบนัดที่เก่าเวลาเดิมจะทำให้คนที่เกิดวันที่3รู้สึกเบื่อ คนที่เกิดวันที่3ไม่ชอบให้ใครมาบอกให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ บางทีจะทำตรงกันข้ามกับข้อห้ามหรือคำแนะนำเหล่านั้น เพื่อเป็นการประท้วงไปเลย ในขณะที่คนที่เกิดวันที่3เป็นคนรักเพื่อนตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจกับเพื่อน รับผิดชอบการงานอย่างฉลาดแล้วก็สร้างสรรค์ แต่ในความรู้สึกลึกๆกลับเป็นคนว้าเหว่หาเพื่อนสนิทไม่ได้ และก็ในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น ไม่ค่อยมีใครสนิทกับคนที่เกิดวันนี้มาก ถ้าท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่3จงให้ความจริงใจกับคนผู้นั้น ให้ความรักแล้วก็เอาใจใส่ท่านจะได้น้ำใจตอบสนองจากเพื่อนที่แสนดี หรือถ้าท่านรักกับคนที่เกิดวันที่3ท่านก็จะได้เพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคู่ชีวิต คนที่เกิดวันที่4เป็นคนจริงใจและก็มั่นคง เป็นคนมีความจริงใจต่อเพื่อนฝูง นอกจากจะมีความจริงใจต่อเพื่อนแล้ว คนเกิดวันนี้ยังต้องการความจริงใจจากเพื่อนเป็นผลตอบสนองด้วยนั่นเอง คุณสมบัติประการต่อมาก็คือเป็นคนรักการทำงาน เอาการเอางานมีความรับผิดชอบเป็นเลิศ ที่สำคัญคือเป็นคนมุ่งมั่นในการสร้างชีวิตให้มั่นคง สร้างหลักฐานให้แก่ชีวิตของตนเองเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต ดังนั้นคนเกิดวันนี้จึงทำงานหนักเพื่อตอบสนองความหวังของตัวเอง คุณสมบัติดังกล่าวทำให้มีจุดอ่อนตามมาด้วยก็คือ ความจริงใจที่มีต่อเพื่อนและความต้องการให้เพื่อนจริงใจด้วย บางทีรุนแรงไปจนถึงจุดที่เรียกร้องความสนใจจากเพื่อน หรือหึงหวงไปเลยก็มี ในขณะที่คนที่เกิดวันที่4เป็นคนเอาการเอางานทำให้ดูเหมือนว่าเผด็จการหรือเข้มงวดกับเพื่อนฝูงได้ง่ายๆ แต่ลักษณะที่แสดงความหึงหวงก็ดี ความเข้มงวดบางอย่างก็ดี เป็นลักษณะบ่งบอกถึงความจริงใจที่จะคบหากันมากกว่าที่จะเป็นจุดอ่อน คุณสมบัติอีกประการหนึ่งก็คือความเป็นคนข้างระวังตัว มีความคิดรอบคอบ แต่คุณสมบัติประการนี้ก็ไม่ได้เป็นผลร้ายต่อเพื่อนฝูงที่สุจริตใจ เป็นการสร้างกลไกระหว่างตัวเองและเจ้าตัวเท่านั้น เพราะคนที่เกิดวันนี้จะทุ่มเททุกอย่างให้กับคนที่ตนเองเห็นว่ามีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง คนที่เกิดวันที่4 ถ้าคิดจะช่วยใครจะช่วยจนสุดหัวใจ อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องระวังตัวบ้าง หากท่านจะคบกับคนที่เกิดวันที่ 4 โดยหลีกเลี่ยงที่จะทำให้เขาเกลียดหรือโกรธท่านเด็ดขาดนะคะ เพราะหมายเลข 4 จะร้ายกาจกับคนที่ร้ายกาจด้วย อย่างที่ใครๆคาดไม่ถึง และสิ่งที่คนที่เกิดวันที่ 4 เกลียดมากๆก็คือ การที่ตัวเองถูกหลอกลวงปันใจไปให้คู่แข่ง ถ้าท่านมีทุกข์หนักให้ไปหาคนที่เกิดวันที่ 4 นะคะ เพื่อช่วยเหลือปลอบประโลมใจ ถ้าท่านอยากได้คู่ครองที่เอาการเอางานจริงใจต่อมิตรภาพ รักเพื่อนฝูงก็ควรไปหาคนที่เกิดวันที่ 4 ทั้งนี้ท่านต้องทำใจให้มั่นคงว่าจะรักเพื่อนที่เกิดวันที่ 4 อย่างจริงใจ แล้วท่านจะได้คู่ชีวิตที่มีแต่ความจริงใจมั่นคงต่อท่านตลอดชีวิต คนที่เกิดวันที่ 5 เป็นนักอุดมการณ์หรือบางทีก็เผด็จการ ถ้าคนที่รักใคร่ชอบหาคบอยู่นะคะ เป็นคนที่เกิดวันที่ 5 ของเดือนใดก็ตาม คุณก็ต้องตระหนักไว้เลยว่า คุณได้พบคนที่มีนิสัย2อย่างอยู่ในตัวคนเดียว นิสัยที่แท้จริงของคนที่เกิดวันที่ 5 ก็คือ การเป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนมีเหตุผล ยอมรับความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ไม่ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรม ถ้าจะเปรียบกับหัวหน้านักทีมนักกีฬา เขาก็เป็นหัวหน้าทีมที่ไม่เคยเสียใจเลย ถ้าทีมของเขาหรือเธอเนี่ยประสบความพ่ายแพ้ แต่ก็จะรีบไปปรับปรุงเป็นการใหญ่ คราวหน้าไม่ควรจะแพ้อีก คราวนี้แพ้แล้วไม่เป็นไร เขาก็จะคิดอย่างนั้น คนที่เกิดวันที่ 5 จะเกลียดการถูกบังคับให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเขารู้ว่าเขาถูกสั่งถูกบังคับ เขาจะมีปฏิกิริยาในการต่อต้านขึ้นมาทันที ท่านที่มีคู่รักคู่ครองหรือบุตรธิดาเกิดวันที่ 5 ต้องรู้ความจริงข้อนี้เอาไว้เป็นเบื้องต้น สมมุติว่าแฟนคุณเกิดวันที่ 5 และกำลังติดบุหรี่ ถ้าคุณไปบอกว่าให้เขางดบุหรี่ เขาอาจจะเลิกกับคุณไปเลยทั้งๆที่เขาเห็นด้วยนะคะ กับคำแนะนำของคุณ และยังต้องบ้าอดบุหรี่อย่างจริงจัง แต่นั่นหมายถึงว่าเขาเลิกคบกับคุณไปแล้ว สิ่งที่คนเกิดวันที่ 5 ต้องการก็คือการเปิดโอกาสให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ ถ้าเขาเป็นเด็กคุณก็ควรจะปล่อยให้เขาเล่นโลดโผนตามใจ เพียงแต่ว่าเราก็ดูแลอยู่ห่างๆไม่ให้เกิดอันตราย และถ้าหากเขาเป็นคู่รักเกิดอยากเล่นกีฬาผาดโผนลงทุนเสี่ยงทางธุรกิจ หรือแม้แต่เขาคิดอยากจะมีภรรยาอีกสักคนนะคะ ถ้าหากยอมได้ก็ควรยอม ถ้ายอมไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีหว่านล้อม ไม่ใช่วิธีชี้นำ เพราะคนที่เกิดวันนี้ต้องการแสดงความสามารถ ถ้าใครไปกีดขวางปิดกั้นไม่ให้เขาหรือเธอ ให้ทำในสิ่งที่ต้องการ แม้จะรักกันแสนรักก็ยังไงก็จะกลายเป็นศัตรู อย่างไรก็ตามโดยปกติเขาหรือเธอเป็นคนอ่อนหวาน ขี้เกรงใจแล้วก็ช่างเอาอกเอาใจ เขาจะดื้อต่อเมื่อถูกบังคับเท่านั้น คนที่เกิดวันนี้มีรสนิยมทางเพศสูง ชอบกิจกรรมทางเพศที่เป็นประณีต เป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เมื่อบทสุดท้ายคุณอย่าได้เผลอไผลไปแนะนำอะไรหรือเธอเป็นอันขาด ปล่อยให้เขาหรือเธอมีความสุขแบบที่เขาต้องการดีที่สุด เขาหรือเธอเป็นคนชอบเผด็จการก็ตรงนี้แหละ คนที่เกิดวันที่ 6 อยู่ได้ด้วยความรัก เขาหรือเธอคือพ่อบ้านแม่เรือน สถานที่ที่เหมือนกับทิพย์วิมานของเขาก็คือบ้านอันอบอุ่นด้วยไอรัก เด็กที่เกิดมาในวันที่ 6 ในครอบครัวที่แตกสลายร้าวรานจะเป็นเด็กที่น่าสงสาร และจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าสงสารมากด้วย เพราะคนที่เกิดวันนี้แทบจะอยู่ไม่ได้ในที่ที่ขาดความรัก คนที่เกิดวันที่ 6 ถ้ามาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเขาหรือเธอก็จะโผล่เข้าซบอกคนที่หยิบยื่นความรักมาให้โดยไม่ลังเลเลย คนที่เกิดวันที่ 6 จะให้ความสำคัญกับคนที่เขารักเอามากๆ แม้ว่าเขาหรือเธอจะรูปงามและเฉลียวฉลาดเพียงใด แต่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ในเรื่องของความรักแล้วก็เพศตรงข้าม เขาเกรงว่าถ้าเขาตัดสินใจผิด จังหวะความรักก็จะหลุดลอยไป ดังนั้นถ้าคุณเป็นหญิงและมีคนรักที่เกิดวันที่ 6 ไม่ควรจะสงสัยเลยว่าทำไมคนรักของคุณไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้นแขนของคุณทั้งๆที่คุณคิดว่าเขาน่าจะกอดคุณแล้วด้วยซ้ำ แต่ยังไงก็ตามคนที่เกิดวันนี้ไม่ขาดเพื่อนต่างเพศเพราะรูปงามนิสัยดี อ่อนหวานเป็นคนซื่อๆปราศจากมารยา แล้วก็ไม่คิดกบฏต่อคุณแล้วก็คนอื่นเลย รักกับเขาไว้คุณก็จะได้พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่เย่าเฝ้ากับเรือนอ่อนหวาน เขาหรือเธอจะพยายามทำบ้านให้เป็นวิมานของคุณ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับความรักคนที่เกิดวันที่ 6 เป็นคนมุ่งมั่นมานะใจคอหนักแน่นมั่นคงไม่วอกแวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เป็นคนที่ไว้ใจพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ตัวเองรักในทุกวิถีทาง นิสัยใจคอจริงๆน่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือนักสังคมสงเคราะห์ เนื่องจากว่าใจอ่อนรักเด็กรักสัตว์เลี้ยง ถ้าได้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องดังที่กล่าวมานะคะ จะก้าวหน้าดีนักเลยนะคะ คนเกิดวันนี้ค่อนข้างจะปิดตัวเองในเรื่องรสนิยมทางเพศ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นไฟ แต่มักแสดงให้ปรากฏในรูปของน้ำแข็ง ถ้าคุณเกี่ยวข้องสัมผัสกับคนที่เกิดวันที่ 6 คุณควรจะใช้ความละเมียดละไมของคุณ ช่วยจุดไฟให้เธอ คุณควรเป็นฝ่ายนำหรือเขา และเธอให้เกาะติดตามไปได้เอง และคุณก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาหรือเธอจะตามไม่ทัน เพราะเมื่อถึงบทสุดท้าย คุณอาจจะเป็นฝ่ายตามไม่ทันก็ได้ คนเกิดวันที่ 6 อยู่ได้ด้วยความรัก ความรักที่คุณส่งให้เขาหรือเธอ จึงต้องพร้อมทั้งคุณภาพและก็ปริมาณ คนเกิดวันที่ 7 เป็นนักเล่าประสบการณ์ ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันนี้คือการแสวงหาประสบการณ์ในเรื่องต่างๆด้วยตนเอง ชอบประสบการณ์ตรงมากกว่าการเรียนรู้จากคนอื่น แต่เป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันตัวเองสูง ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ ยาเสพติด การพนัน หรือแม้แต่เพื่อนต่างเพศ การที่คนที่เกิดวันที่ 7 ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ย่อมเป็นผลดีต่อการชอบลองของเขาเอง เพราะเขาก็จะได้เรียนรู้โดยไม่ติดสิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านคิดว่าจะเอาตัวเอาใจของท่านไปให้เขาทดลอง เพื่อให้คนที่เกิดวันที่ 7 หลงไหล ท่านก็คิดผิดนะคะ คนที่เกิดวันที่ 7 นี้เป็นคนมีศีลธรรมแล้วก็มีเมตตา เป็นคนใจง่ายๆ ซื่อตรง แล้วก็ค่อนข้างขี้สงสาร แต่สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับตนเอง คนที่เกิดวันที่ 7 มักไม่แน่ใจในตัวเอง มักจะขัดแย้งตัวเองหรือลังเลในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจบ่อยๆ โดยเฉพาะในการขัดแย้งข้อที่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรดี ยึดกฎเกณฑ์ หรือว่าปล่อยตัวตามใจตัวเอง คนเกิดวันนี้มักอ่อนไหวง่าย ซึ่งเป็นลักษณะของคนชอบลอง เพราะถ้าใครชวนถูกหูแล้ว จะให้ทำอะไรก็ทำ เป็นคนตรงไปตรงมาในเรื่องความคิด ถ้าเชื่ออะไรแล้วจะพูดออกไปโดยไม่คิดเลย โดยไม่สนใจว่าจะไปขัดแย้งกับใคร เป็นคนรักหมู่คณะ แต่ค่อนข้างขี้อวด อวดตัว แล้วก็ถ้าหมู่คณะมอบหมายงานให้แล้ว คนเกิดวันนี้จะทุ่มเทให้กับงานที่ได้รับมอบจนสุดชีวิต คนเกิดวันนี้ไม่ใช่คนไม่อิ่มรัก แต่เป็นคนที่มีความรักมากพอที่จะแจกจ่ายให้กับใครๆก็ได้โดยไม่จบสิ้น ชอบคู่ครองที่มีความเข้มแข็งใจกว้าง พอที่จะให้เสรีในเรื่องรัก แต่เขาก็ไม่ชอบให้ท่านมีรักที่เสรี เขาชอบให้ท่านรักเขาหรือเธอคนเดียว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายนิสัยตามวันเกิดที่ 1-7 ของ EP.1 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อรับฟังคำทำนายใน EP ถัดไป ขอบคุณค่ะ